โอเค
ถ้าไกลมากก็จะรับ
ไปรออะไรแล้ว คืออีกคนอย่างนี้ไปปั๊บเหลือสองตัว
สองลำ
ซอกห้าเฮ็ดยาก
คาดไม่ถึงผมเลยพี่น่ะมันจะลงแล้วผมก็คาดไม่ถึง ตัวเล็ก
หมอบเด้อเด้อหมอบ
อ่า โอเค
ถ้าไกลมากก็จะรับ
ตอไม้มีอะไรที่มัน ตรงไหนที่เป็นตอแล้วบอกหน่อยเขาจะได้รู้
เนี่ย
อ๋อก็จะมีอยู่ตรงนี้ที่เป็นตอเฉย
ครับนี่ลงมาเนี่ย
ได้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 เห็น
เออเนี่ย
ขายสักสองวันมันก็
เอาตัดในตัวใจยัง เออชุดนี้จะล่องไปด้วยเดินไล่ตามว่า
มีลำนึงอีกลำนึงเป็น standby ข้างล่างสองลำ
เราตีออกไปหน่อย กอกอใส่เสื้อที่
เอาเลยเอาเลย
ไปไปไป
มีที่ตัวน้ำก้อนมูเนี่ยตรงนี้ด้วย
ว่าหนุ่มเบิ่งน้องงี้